ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต อุบลราชธานีน้อมรำลึก ธ สถิตในดวงใจไทยนิรันดร์มทบ.22 ปิดการฝึกทหารใหม่ท่ามกลางบรรดาญาติที่มารอรับ วันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีครบรอบ 30 ปี กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแอโรบิกแดนซ์ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2563 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวัฒน์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม จัดพิธีทำบุญตักบาตรสวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร สวดพระพุทธมนต์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กำหนดจัดขึ้น โดยมีพลเอกนิรุต เกษสิริ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเข้าร่วมพิธี สำหรับพิธีในช่วงเช้าเวลา 7:59 น.รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมกล่าวคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระสงฆ์จำนวน10รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ ประธานในพิธีนำผู้เข้าร่วมพิธี ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายผ้าไตรจำนวน10ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์อนุโมทนา จากนั้นร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน 49 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ที่มีต่อปวงชนชาวไทย
อุบลราชธานีจัดพิธีน้อมรำลึก ธสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เอกนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทาน
ที่ศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานเทศกาลพิธีน้อมรำลึกท่าสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2563 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและประชาสัมพันธ์โครงการพระราชดำริตลอดจนการเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 11 ครั้งอีกทั้งเป็นการเผยแพร่ผลงานโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเวทีปราชญ์ชาวบ้านถ่ายทอดบทเรียนสู่ชุมชนผ่านกลไกสื่อสารมวลชนทุกแขนงกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุบลราชธานี 11 ครั้งและโครงการพระราชดำริน้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของพสกนิกรทุกหมู่เหล่ารวมทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนการแสดงบนเวทีของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโรงเรียนนารีนุกูลเปิดการแสดงให้เข้าชมงานวันละ2รอบรอบเช้าเวลา 9:30 น.และรอบบ่ายเวลา 13 น.ตั้งแต่วันนี้ถึง 14 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 ตุลาคม 2563 ณ ศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี
ของป่ามีความ หินอยู่มหาราชของท่าน คุณที่อายุ90
มณฑลทหารบกที่ 22 ปิดการฝึกทหารใหม่ ท่ามกลางบรรดาญาติพี่น้องมารอรับทหารใหม่กลับบ้านอย่างเนืองแน่นค่ะ พลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ให้เกียรติเป็นประธานปิดการฝึกทหารใหม่ และวันพร้อมญาติทหารใหม่รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 1 ณ กองร้อยมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ท่ามกลางบรรดาญาติทหารใหม่ที่มารอรับทหารใหม่กลับบ้านอย่างเนืองแน่น และซาบซึ้งใจในความเปลี่ยนแปลงของทหารใหม่ภายหลังเข้ารับการฝึกระเบียบวินัยแบบทหาร พลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เปิดเผยว่าการฝึกทหารใหม่ตามหลักสูตรของกองทัพบกที่ผ่านมาจำนวน 6 สัปดาห์เป็นเพียงการฝึกขั้นพื้นฐานในขั้นต้นเพื่อปูพื้นฐานการเป็นทหารทุกเหล่าของกองทัพบกเท่านั้นซึ่งยังไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ได้ทหารใหม่ยังต้องทำการฝึกในหลักสูตรที่สูงขึ้นต่อไปเพื่อเพิ่มเติมความชำนาญและประสบการณ์ให้มากขึ้นพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการรับใช้ประเทศชาติและดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สิ่งที่สำคัญยิ่งสำหรับการเป็นทหารจะต้องยึดถือและปฏิบัติโดยเคร่งครัดคือประพฤติปฏิบัติตนตามแบบธรรมเนียมทหารมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะมีความเป็นสุภาพบุรุษอ่อนโยนกับคนทั่วไปและทำให้ประชาชนเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นต่อกองทัพบกรวมทั้งเคารพเชื่อฟังและปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบจากผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัดซึ่งการเข้ามารับใช้ชาติและปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวนับว่าทหารใหม่ทุกนายได้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติดังเช่นบรรพบุรุษไทยที่ได้ปฏิบัติมาแล้วในอดีต ภายในงานมีครอบครัวและญาติพี่น้องของทหารใหม่มารอพบทหารใหม่เป็นจำนวนมากต่างพากันนำข้าวปลาอาหารและของใช้ส่วนตัวมารอรับบุตรหลานอย่างใจจดใจจ่อทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นความคิดถึงความห่วงใยและความตื้นตันใจและหน่วยได้จัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาครูฝึกทหารใหม่และครอบครัวของทหารใหม่ได้รับประทานอาหารร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
รบของเรานะคะ กลับไปบ้านนะคะ ก็ในส่วนของ
โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีครบรอบ 30 ปี
วันนี้
ที่ห้องประชุมชั้น 8 อาคารอำนวยการผู้ป่วยนอกและรังสีวินิจฉัย โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี นายแพทย์พงศธรสุภอัฐกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่และบุคลากร ร่วมทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ครบรอบ 30 ปี จากนั้นนายแพทย์พงศธรสุภอัฐกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี นายแพทย์เทวิน โกศิยตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี พ.ศ. 2535 ถึง 2540 นายแพทย์ถวิล กลิ่นวิมล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี พ.ศ. 2548 ถึง 2558 และนายแพทย์เมธีวงเสนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี ร่วมเวทีอภิปราย ประสบการณ์ในการบริหารและพัฒนาโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี นายแพทย์พงศธรสุภอัฐกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี เปิดเผย โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี เดิมมีชื่อว่าศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งจังหวัดอุบลราชธานี เปิดให้บริการเมื่อปี พ.ศ. 2538 ต่อมาในปี พ.ศ. 2545 เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์มะเร็งอุบลราชธานี และเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ในปี พ.ศ. 2555 โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ให้บริการตรวจวินิจฉัย และรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง ทางด้านผ่าตัด เคมีบำบัด รังสีรักษา ตลอดจนการดูแลแบบประคับประคอง ในผู้ป่วยโรคมะเร็ง ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นอกจากนี้โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ยังได้เปิดคลินิกพันธุกรรมโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นคลินิกให้คำปรึกษาพันธุกรรมโรคมะเร็ง ค้นหาคัดกรองมะเร็งทางพันธุกรรม โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและรังไข่
ครับโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีครับเป็นโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเรามีหน้าที่ให้บริการผู้ป่วยโรคมะเร็งระดับตติยภูมิหมายถึงระดับที่ยุ่งยากซับซ้อนนะฮะ ในเขตภาคอีสานตอนล่าง ซึ่งก็ประกอบด้วย 5 จังหวัดนะฮะอุบลราชธานียโส ศรีสะเกษอำนาจเจริญมุกดาหารครับทีนี้การรักษาของเราเนี่ยเรารักษาครบวงจรนะ ตั้งแต่การค้นหาผู้ป่วยระยะเริ่มแรกที่ยังเป็นน้อยๆเพื่อรักษาให้ได้ผลฮะ แล้วก็ถ้าเป็นแล้วเราให้การผ่าตัดได้ ให้การรังสีรักษาฉายแสงได้ให้เคมีบำบัด ให้การรักษาประคับประคองในผู้ที่เป็นมากเพื่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ดีขึ้นครับนอกจากการให้บริการแล้วฮะเราก็ยัง มีหน้าที่ในการ ศึกษาวิจัย องค์ความรู้โรคมะเร็งใหม่ๆเพื่อมาใช้ในการแก้ปัญหาในพื้นที่ของเรา นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการถ่ายทอด องค์ความรู้ทางวิชาการหรือเรียกว่าสอนนะครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งนักศึกษาแพทย์นักศึกษาพยาบาลครับ ก็เรารับผิดชอบทั้งหมด5จังหวัด จริงๆแล้วเราก็ยังรับประชาชนมาจากเพื่อนบ้านด้วยนะครับทางกัมพูชากับสปป.ลาวครับ ส่วนใหญ่ถ้าบอกว่าโรงพยาบาลมะเร็งคนก็จะเข้าใจว่าเรารักษาหลักเนาะ ที่จริงเราเรื่องทำเรื่องส่งเสริมป้องกันด้วยครับเพราะ เราเชื่อว่าหรือความจริงก็เป็นอย่างนี้นะว่า ถ้าเราเป็นมะเร็งถ้าเป็นเยอะนะครับมันรักษายาก โอกาสหายมันน้อยฮะแต่ถ้าเป็นน้อยๆ โอกาสรักษาหายมันจะดีขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งว่ามะเร็งบางอย่างเราไม่ควรจะเป็นนะฮะ คือเราไปรับมาเองรับพฤติกรรมความเสี่ยงเช่นการกินปลาดิบการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์เยอะ การบริโภคอาหารที่มีสารก่อมะเร็งพวกนี้นอกจากนี้ก็มีอีกอันนึงคือประชาชนบางคนก็ปฏิบัติตัวดีแล้วครับแต่ว่าก็มีเรื่องของกรรมพันธุ์มาเกี่ยวข้องค่ะผมยกตัวอย่างนะครับเรื่องกรรมพันธุ์ของมะเร็งเต้านมกับมะเร็งรังไข่นะครับพบว่าประมาณสัก 10% นะเกิดจาก กรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมนะที่ถ่ายทอดทางสายเลือดครับ
จังหวัดอุบลราชธานีส่งเสริมการเล่นกีฬาสนับสนุนการออกกำลังกายของคนอุบลด้วยกิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแอโรบิกแดนซ์ ที่บริเวณลานโรงเรียนเทศบาลสุขสำราญอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีประชาชนที่รักการออกกำลังกายจำนวนกว่า100 คนร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแอโรบิกแดนซ์ซึ่งสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุบลราชธานีและชมรมแอโรบิกจังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้นตามโครงการส่งเสริมการเล่นกีฬาในส่วนภูมิภาคประจำปีงบประมาณ 2563 การกีฬาแห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายในส่วนภูมิภาคจึงสนับสนุนงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการส่งเสริมการเล่นกีฬาในส่วนภูมิภาคประจำปีงบประมาณ 2563 เพื่อพัฒนาการสร้างเสริมสุขภาพให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีจิตใจที่เข้มแข็งตลอดทั้งส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาต่อยอดไปสู่ความเป็นเลิศและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีจึงจัดกิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแอโรบิกแดนซ์ขึ้นเพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาสนับสนุนการออกกำลังกายของชาวจังหวัดอุบลราชธานี มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตำเกาะขอเชิญทุกท่านร่วมงานเทศกาลกินเจประจำปีจัดขึ้นทั้งหมด 9 วัน ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 25 ตุลาคม 2563 มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตำเกาะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ทางมูลนิธิได้จัดระเบียบและใช้มาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมตลอดงานถือศีลกินเจในปีนี้ โครงการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทเอกเข้าร่วมโครงการแผนพัฒนาระบบนิเวศเพื่อสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เข้าใจเรียนรู้มุ่งสู่ธุรกิจสตาร์ทอัพชิงทุนสนับสนุนมากกว่า 500,000 บาทรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2563 สอบถามเพิ่มเติมโทร 090-038-2885 นายทศพรศรีสมานผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีนางสาวชาวนีเหล็กกล้าหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 ณ มณฑลพิธีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พลเอกนิรุตเกษสิรินายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีดร.สุทธิพงศ์สุทธิลักษณ์มุนีกุลรองผู้อำนวยการสำนักลงพื้นที่โรงหล่อค้องระฆังเพื่อจัดหาบริวารกฐินในวาระที่ม.ราชภัฏอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพถวายกฐินสามัคคีณวัดศรีอุดมอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 27-28 ตุลาคมนี้ พิธีทำบุญตักบาตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 มีพระสงฆ์ร่วมในพิธี 10 รูป มีพระครูวราการโสภิตเป็นประธานสงฆ์ พระสกนิกรร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของชุมชนบ้านแก้ง ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ประกรณ์ตุงคะเสรีรักษ์ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีพร้อมด้วยบุคลากรจัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติณห้องประชุมทับทิมสยามโดยใช้มาตรการ Physical Distancing จากนั้นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 ได้ถ่ายทอดนโยบายสำคัญของท่านอธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยในการขับเคลื่อนงานกรมอนามัยคือ 2 เร่ง 3 ยกโดย 2 เร่งคือ 1 เร่งสืบสานโครงการในพระบรมวงศานุวงศ์ 22 เร่งขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลสำหรับ 3 ยกประกอบด้วยยกระดับความรู้และส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย 2 ยกระดับเมืองที่เป็นมิตรต่อสุขภาพ และ 3 ยกระดับสู่องค์กรสมรรถนะสูง ภายใต้การดำเนินงาน 36 โครงการของกรมอนามัย พร้อมเน้นย้ำการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นทีม วันที่ 13 ตุลาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกา คณะผู้บริหารประธานสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา และพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ มณฑลพิธีทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคมดังนี้ เวลา 6 นาฬิกาพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พระสงฆ์ 89 รูป ณ มณฑลทุ่งศรีเมือง เวลา 8:30 น.พิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม ณ หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เวลา 19 นาฬิกาพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายวิลาศบุญโตผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีนำคณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่รวม 30 คนจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ภายในศูนย์เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการปลูกไม้ยืนต้นจำนวน 99 ต้นพร้อมด้วยการห่มดินแห้งชามน้ำชามและกำจัดวัชพืชบริเวณป่าสมุนไพรเพื่อความสวยงาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเมืองใหม่ นางสาวเพ็ญศรีจุมพล นักพัฒนาการอำเภอศรีเมืองใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมออกหน่วยบริการประชาชนตามโครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ในการนี้ สผอ.ศรีเมืองใหม่ได้ชี้แจงเตรียมความพร้อมการดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดลและสาธิตการทำน้ำยาเคมีภัณฑ์น้ำยาล้างจาน พร้อมแจกเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวให้แก่ประชาชนที่มาให้บริการนำไปปลูกเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารต่อไป ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 28,200 บาท ขายออก 28,300 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,697 บาท 32 สตางค์ ขายออก 28,800 บาท ขอบคุณ www.glowtrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 18 บาท 89 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 54 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 21 บาท 78 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 22 บาท 5 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝน60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 21 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:42 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:49 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ